สุวรรณภูมิจัดเซอร์ไพรส์ส่งตุ๊กตาน่ารักทักทายผู้โดยสารบนสายพานรับกระเป๋ามอบเป็นของขวัญสุดพิเศษ คริสต์มาสสุวรรณภูมิคึกคักผู้โดยสารแห่ใช้บริการแน่นสนามบินขณะที่ผอ.การท่าทำเซอร์ไพรส์ส่งตุ๊กตาหมีน่ารักทักทายผู้โดยสารบนสายพานรับกระเป๋ามอบเป็นของขวัญสุดพิเศษ เนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 ธันวาคมนี้พร้อมสั่งคุมเข้มมาตรการรักษาความปลอดภัย บรรยากาศการเดินทางด้วยสายการบินในวันคริสต์มาสอย่างสนามบินสุวรรณภูมิล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานที่อาคารผู้โดยสารทั้งในประเทศและนอกประเทศเป็นไปอย่างคึกคักมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก แห่ใช้บริการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจนเรียกว่าแน่นสนามบินโดยเฉพาะที่อาคารผู้โดยสารขาออกชั้น 4 พบว่ามีผู้มาใช้บริการจำนวนมากขณะที่เดียวกันทางสนามบินสุวรรณภูมิ ยังจัดจุดแลนด์มาร์คต้นคริสต์มาส ให้ผู้ใช้บริการได้แวะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอีกด้วย ส่วนทางด้านผู้บริหารและฝ่ายกิจกรรมพิเศษ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิซึ่งนำทีมโดยนายกิติพงศ์กิติขจรผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนทอท.ยกขบวนไปจัดเซอร์ไพรส์ส่งตุ๊กตาหมีน่ารักทักทายผู้โดยสารบนสายพานรับกระเป๋ามอบเป็นของขวัญสุดพิเศษ เนื่องในโอกาสวันคริสต์มาส ระหว่างวันที่ 24-25 ธันวาคมนี้กิจกรรมสุดพิเศษนี้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิทสพ.ตั้งใจจัดขึ้นเพื่อเป็นการต้อนรับและส่งมอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยวโดยมุ่งหวังให้ผู้โดยสารได้รับประสบการณ์ที่น่าจดจำในโอกาสนี้นายกิติพงศ์กิติขจรผู้อำนวยการ อากาศยานสุวรรณภูมิและนายกิติพลโรยฟูพันธ์รองโฆษกกระทรวงคมนาคม ร่วมเซอร์ไพรส์ส่งมอบความสุขในคืนวันที่ 24 ธันวาคมซึ่งถือเป็นวันคริสต์มาสอีฟ ให้กับผู้โดยสารที่เดินทางมากับสายการบินไทยเที่ยวบิน TG 466 เส้นทางจากเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียทสพ.สร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้กับผู้โดยสารเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ทสพ.ยังเพิ่มสีสันและบรรยากาศในการเดินทางให้กับผู้มาใช้บริการโดยการตกแต่งอาคารผู้โดยสารและอาคารแซลกหนึ่งให้เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่เชิญชวนผู้โดยสารร่วมสนุกกับกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของขวัญพร้อมจัดการแสดงดนตรีทรีโอเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความสุขสนุกสนานให้กับผู้โดยสารระหว่างวันที่ 24-26 ธันวาคม 2567 ณ อาคารเทียบเครื่องบินดีผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศชั้น 4 ฝั่งทิศตะวันออกและทิศตะวันตกทั้งนี้ด้านนายกิติพงศ์ยังเปิดเผยกับทีมข่าวอีกว่า นอกจากกิจกรรมดังกล่าว ที่จัดขึ้นแล้วตนเองยังกำชับหน่วยรักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ให้เพิ่มวงรอบในการตรวจตราและดูแลผู้ใช้บริการมากขึ้น อีกทั้งจัดเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาทุกภาษาตั้งโต๊ะคอยให้บริการและคอยแจกจ่ายน้ำดื่มแก่นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่มาใช้บริการภายในสนามบินท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ทั้งนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและการให้บริการที่ดีเด่น ในทุกมิติเพื่อหวังสร้างความประทับใจให้กับผู้ใช้บริการขณะเดียวกันได้คาดการณ์จำนวนเที่ยวบินและผู้โดยสารณทสพระหว่างวันที่ 25 ธันวาคม 2567 ถึง 5 มกราคม 2568 จะมียอดผู้โดยสารที่เดินทางเข้าออกทสพถึง 2,400,000 คนเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ในช่วงเวลาเดียวกัน16.58 แบ่งเป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศจำนวน 1,970,000 คน ผู้โดยสารภายในประเทศจำนวน 480,000 คนหรือเฉลี่ยวันละ 200,000 คนสำหรับประมาณการเที่ยวบินในช่วงดังกล่าวคาดว่าจะมีเที่ยวบินที่ทำการบินเข้าออกทสพจำนวน 13,000 เที่ยวบินเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ในช่วงเวลาเดียวกัน14.69 แบ่งเป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศจำนวน 10,000 เที่ยวบินเที่ยวบินภายในประเทศจำนวน 3,000 เที่ยวบิน หรือเฉลี่ยวันละ 1,000 เที่ยวบิน